ขออนุญาตครับ ผู้ต้องสงสัยมาแล้วครับ
เอาละเสี่ย คือวันที่เกิดเหตุเสี่ยอยู่ที่ไหน ช่วยเล่ามาให้ละเอียดได้ไหม
แต่ว่าเนี่ยไม่ใช่แก้ว
ชาวบ้านเขาร้องเรียนกันมานะฮะบอก
ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไปนานจังวะ มาสักที มาแล้วเหรอ ไปซะนานเลยนะ เรื่องนี้ไปจัดการน่ะ เรียบร้อยไหม
ขอโทษครับเสี่ยพอดีผมหามันไม่เจอครับ
วะ ให้มันได้อย่างนี้สิไอ้พวกเลี้ยงเสียข้าวสุก ใช้ให้ไปทำเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังหาไม่เจอ แล้วอย่างนี้ มีปัญญาไปทำอะไรได้ มาก เป็นได้แค่ขี้ข้าเหรอวะ ไปไหนก็ไปออกไป เฮ้ยมีลูกน้องก็ไม่ได้เรื่อง ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง แบบนี้ ข้าคงต้องจัดการเองแล้วมั้ง ฮัลโหล กลับมาแล้วเหรอ ได้ได้ เดี๋ยวจะรีบไปรับนะ เท่าที่จำได้ ก็มีเท่านี้แหละคุณตำรวจ คนที่ผมไปรับ ก็คือเมียผมเองล่ะ เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ที่เสี่ยบอกว่าใช้ให้ลูกน้องไปหาของเนี่ย ใช่สมุดเล่มนี้หรือเปล่า
สมุดอะไรคุณตำรวจ สมุดรายชื่อลูกหนี้อย่างนั้นเหรอ
ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าสมุดเล่มนี้เป็นสมุดบัญชีรายชื่อลูกหนี้ เสี่ยรู้ได้ไง
อืมก็ได้ ผมยอมรับ สมุดเล่มนี้ เป็นของผมเอง
โอเค แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยผู้ตายเป็นแบบไหน รู้จักกันได้ไง
ไอ้เลิศมันเป็นยามกะดึกเฝ้าตลาดให้ผม เห็นว่าเป็นคนซื่อๆก็เลยรับเข้ามาทำงาน ไม่คิดเลยนะ ว่ามันจะอายุสั้นแบบนี้
แล้วเรื่องที่ลูกน้องเสี่ยที่ชื่อในโชคเคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายล่ะ เสี่ยพอจะรู้ไหมว่าเขาบาดหมางกันเรื่องอะไร
คงจะเป็นเรื่องพูดจาไม่ถูกหูมั้งคุณตำรวจ เพราะไอ้เลิศมันเป็นคนพูดมาก แถมไม่โชคมันก็เป็นคนโมโหร้ายง่ายด้วย มันอาจจะพูดจาขัดใจกันก็เลยมีเรื่อง เรื่องส่วนตัวน่ะผมไม่อยากยุ่ง
เสี่ยไม่รู้จริงเหรอ แล้วปกติเสี่ยพกปืนตลอดเวลาหรือเปล่า ทำไมถึงตกอยู่ในที่เกิดเหตุได้
คุณตำรวจ ผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่ได้ฆ่าปืนกระบอกนั้นน่ะส่วนมากผมว่าเก็บเอาไว้ในลิ้นชักที่ทำงานเพราะอาทิตย์ก่อนผมก็เอาปืนมาทำความสะอาดอยู่ เอ๊ะ หรือจะเป็นในโชค เพราะมันเป็นคนเดียว ที่รู้ว่าปืนเก็บไว้ที่ไหน
เสี่ยจะบอกว่าปืนที่หายไปเป็นเพราะลูกน้องเป็นคนเอาไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เพราะผมก็ไม่ได้เปิดลิ้นชักอีกเลย ตั้งแต่เอาปืนออกมาเช็ดทำความสะอาดครั้งก่อน
อืมเสี่ย แล้วนี่แขนเสื้อไปโดนอะไรมา
อืมแผลนี้น่ะเหรอ เมื่อวานแขนผมไปเกี่ยวกับประตูรั้วหน้าบ้าน มันเลยเป็นแผลยาวเลย
เอาล่ะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอก จากหลักฐานในที่เกิดเหตุ เราพบถุงมือที่มีคราบเลือดติดอยู่ นอกจากคราบเลือดของผู้ตายแล้วยังมีคราบเลือดที่แปลกปลอมติดเข้ามาด้วย เราคิดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ฆ่านายเลิศ และในฐานะที่เสี่ยเป็นเจ้าของปืน เราจะขอให้เสี่ยช่วยเจาะเลือดเพื่อนำไปตรวจได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหาผมไม่ได้ทำอะไรผิด ตรวจเลือดแค่นี้ทำไมผมจะให้ตรวจไม่ได้ล่ะคุณตำรวจ
ขอบคุณมากเสี่ย จ้า พาตัวเสี่ยไปเจาะเลือดตรวจ
ครับ เชิญครับเสี่ย โม อยู่เวรดึกเป็นไง แอบหลับหรือเปล่าเนี่ย เอานี่ปะ กาแฟปาท่องโก๋ ผมซื้อมาฝาก
ขอบคุณมากครับจ่า
แล้วนี่ผู้กองมายัง
ผมเห็นมาแต่เช้าแล้วครับ
เข้ามา
ขออนุญาตครับผู้กอง เช้านี้กาแฟไหมครับ เดี๋ยวผมเอามาให้
อืมไม่ละจ้ะขอบคุณมาก
ผู้กองครับ ผลพิสูจน์หลักฐานคดีนายเลิศเมื่อสามวันก่อนออกแล้วนะครับ
ออกมาแล้วเหรอ งั้นเอาเข้ามาให้ผมพร้อมกาแฟแล้วกัน
อ้าว แล้วเมื่อกี้บอกไม่เอากาแฟ
ผมเปลี่ยนใจแล้วเอาผลพิสูจน์หลักฐานมาพร้อมกาแฟเลยแล้วกัน
ได้ครับ นี่ครับผู้กอง
ขอบใจมากจ้ะ ทีนี้แหละเราจะได้รู้กันสักทีว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใคร อืมรอยเลือดที่พบเป็นของผู้ตายจริงๆอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด แต่ที่ปืนน่ะไม่มีรอยนิ้วมือของใครเลย นอกเหนือไปจากรอยนิ้วมือของเสี่ยซง แล้วผลเลือดที่ติดอยู่ในถุงมือ นอกจากจะมีเลือดผู้ตายแล้ว มันก็ยังมีเลือดของ